สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกผักวอเตอร์เครสกันนะคะ วอเตอร์เครสหรือคนไทยเราจะเรียกว่าสลัดน้ำ เป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารสูงมากเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมดินกันก่อนนะคะ ดินที่ใช้วันนี้เราจะใช้ดินถุงค่ะ ผสมกับมูลไส้เดือน แล้วก็เอาไปใส่ในกระถางนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมกิ่งพันธุ์วอเตอร์เครสที่เราจะใช้ปลูกกันนะคะ อันนี้ก็เป็นวอเตอร์เครสที่เราซื้อมาจากตลาดหรือห้างสรรพสินค้านะคะ เราก็จะมาเลือก เอ่อ กิ่งใบแล้วก็กิ่งอ่อนๆไว้ทานนะคะ ก็จะเหลือกิ่งที่ แข็งนิดนึง เอาไว้สำหรับปลูกนะคะ ก็จะได้กิ่งพันธุ์วอเตอร์เครสไว้สำหรับปลูกแล้วนะคะ ก็จะเลือก กิ่งที่มันแข็งนิดนึง เราก็จะเอามาปักในกระถางอย่างนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะยกกระถางเนี่ยไปตั้งไว้ในที่ลำไรนะคะ ให้เขาโดนแดด แต่ว่าไม่ต้องแดดจัดนะคะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะ อันนี้ก็เป็นวอเตอร์เครสที่เราชำมาได้สักสองอาทิตย์แล้วนะคะ เดือนหนึ่งเราก็จะได้วอเตอร์เครสที่พร้อมที่จะเอาไปประกอบอาหารได้แล้วค่ะ โดยเราจะตัด เหมือนเดิมนะคะ ตัดแบบนี้ค่ะ เราจะประกอบอาหารได้หลายอย่างนะคะ เอาไปต้ม ไปทำแกงจืด เอาไปใส่ไข่เจียว หรือว่าเราจะทานสดๆ เอ่อ เป็นผักสลัดหรือทานกับน้ำพริกก็ได้นะคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ แค่นี้เราก็จะมีผักปลอดสารพิษไว้ทานในครอบครัวเราแล้วค่ะ